สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับเรา ไลฟ์แชร์อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไลฟ์แชร์ก็นำเอา ภาพน่ารักน่ารัก ของน้องเบลแล้วก็ตงตงมาฝากกันนะคะ ขณะนี้ทั้งคู่ความรักกำลังสุกงอมเลยทีเดียวเลยจ้า แต่ตงตงก็ ออกมาประกาศ ยอมรับเลยนะคะว่า ผมทำถูกต้องทุกอย่างนะครับ เข้าตามตอกออกตามประตูครับผม ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตามนะคะ และนี่ก็ยังได้ช่อดอกไม้ใหญ่ๆนะโตๆจากตงตงนะคะ เพราะว่า Instagram หรือว่า TikTok ของทั้งคู่ ก็มีผู้ติดตาม หลายล้านวิวเลยนะทีเดียวนะคะ แง่ ว่าที่พ่อตาเอ้ย <laughs> ว่าที่คุณพ่อก็ อยากจะเป็นตากล้องให้ซะงั้น แต่ก็เจอทีเด็ดของลูกสาวนะคะ บอกมา <laughs> ออกมาเป็นแบบภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สำหรับพี่ตงตงของเราก็ไม่ใช่ว่าจะให้แค่ ช่อดอกไม้ใหญ่ๆอย่างเดียวนะคะ แถมวันเกิดของน้องเบส ก็ยังมี เค้ก ดอกกุหลาบ ก้อนเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ ทำเอายิ่งหวานกันไปใหญ่เลยนะคะ และนี่ก็เป็นที่ยอมรับของทั้งสองบ้านสองฝ่ายเลยนะคะ ตงตงก็ออกมาประกาศยอมรับทั้งข่าวสดเลยนะคะว่าผมทำถูกต้องนะครับ เข้าตามตอกออกตามประตูนะครับผม เลยชนะว่าที่พ่อตาไปเรียบร้อยนะจ๊ะ